สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ เทพซ่าบ้าเกมนะครับผมก็แอตตัมนะครับเหมือนเดิมครับ
ครับ ผมแอดบอสครับ
ครับผมก็วันนี้เราอาจจะแปลกตากันสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราใส่อะไรนะ
เฟชชิล ครับ
face shield นะครับตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่ทำงานด้วย เราอยู่กันที่ห้องของคุณบอส
ครับผม
ใช่ใช่เราก็แบบทำ EP มาเล่าสู่กันฟังนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องข่าวสารเกมหน่อย ว่าตอนนี้เป็นไงบ้างเราคุยกันเรื่องโควิดกันเครียดๆแล้ว
ครับ เครียดเครียดพอแล้ว
ใช่เครียดมากแล้ว เรื่องที่ยินดีน่ายินดีมากเลยนะครับ ก็คือเรื่องแชมป์โลก
อืม
รู้ไหมว่าเกมอะไรไปคว้าแชมป์โลกมา
ROV ครับ
แสดงว่าติดตามข่าวสารใช่ไหม
ติดตามครับ FC
ทีมทารอนของเรานะครับของประเทศไทยนะครับตัวแทนจากประเทศไทยไปคว้าแชมป์โลก AWC 2021 ได้นะครับเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวของประเทศไทยนะครับที่ไปคว้าแชมป์มาได้
เก่งมากเลยอะ
คือแชมป์เนี้ยรอมานานแล้วทีมไทยจะตกม้าตายตลอดเลยในรอบชิง
อืม แต่รอบนี้สามารถทำได้แล้วนะครับ
รอบนี้ ใช่ซึ่งในเกมมันดุเดือดมากแบบสกอร์นี่แบบสูสี
สูสีมากเลย
สูสีสุดๆเพราะชนะกันแบบคือแข่งกันทุกเกมเลย
เกมต่อเกมอ่ะอ่า
ใช่แล้วมาตัดสินกันเกมที่7นะครับซึ่งในเกมเนี่ยมันสูสียังไงเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังบอสได้ดูป่ะ
อ่า ดูครับดูดู
ดูใช่ไหมดูเหมือนกัน 2เกมแรกอ่ะเราชนะแบบ
ครับ สบายเลยอืม
ง่ายๆเลยสบายๆเลยแต่เกมที่3เท่านั้นแหละเหมือนโมเมนตัมเกมมันเปลี่ยนเพราะว่าเหมือนโค้ชทางโค้ชของทารอนน่ะได้เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนผู้เล่นอ่า
เป็นผู้เล่นใช่เปลี่ยนจากแฮปปี้เป็นหมูพีซึ่งหมูพีได้ลงมาเล่นแทนแฮปปี้แล้วก็เหมือนทำผลงานได้ไม่ค่อยดีโดนตีขึ้นมาเป็น 2-2ช่องแชทก็เดือดๆหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าตอนแรกโดนว่าอยู่เยอะอืม ตามภาษาชาวเกมนะอืม
ใช่ครับใช่ครับพอเกมที่3เนี่ยโค้ชก็ส่งแฮปปี้ลงมาเหมือนเดิมแฮปปี้ก็ทำได้ดีแมตช์เนี้ยเขาทำได้ดีมากแฮปปี้ผมต้องชมหน่อยสามารถชนะได้เรียกว่าแบกเลยแฮปปี้เนี่ย
อืม ฮีโร่
ใช่ใช่พอแฮปปี้ลงมาก็ชนะ
อืม
3-2 ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่
เริ่มเกมที่6เนี่ย มันก็จะมีดราม่าเล็กๆเริ่มเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าโค้ชประเทศไทยเปลี่ยนตัวอีกแล้วเอาหมูพีลงมาซึ่งหมูพีก็ตอบโจทย์ระดับหนึ่งแต่เหมือนคนก็มองว่าหมูพีลงไป2เกมแล้วแพ้เนี่ย
เปลี่ยนตัว แปลกๆแล้วอ่า
แปลกๆแล้วโค้ชทำไมถึงยังให้ลงซึ่งผลมันออกมาก็คือหมูพีก็ทำไม่เชิงทำทีมแพ้ก็ลงมาแล้วแพ้เหมือนเดิม
อืมเพราะเกี่ยวกับรูปเกมด้วยนะครับไม่ใช่เขาคนเดียวอ่าต้องพูดอย่างนี้ก่อน
ก็ ใช่ ใช่ใช่ประมาณนั้นนะซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาดของคนคนเดียวมันก็ต้องทั้งทีมมาแหละหมูพี่เนี่ยเขาจะเล่นในตำแหน่งที่ตำแหน่งป่า
ใช่ jungle นะครับ
jungle ตำแหน่งสำคัญมากใช่ไหมคุณบอสเคยเล่นใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ซึ่งมัน ถ้าเป็นเกมทั่วไปเนี่ยหมูพีอาจจะทำได้ดีแต่เกมนัดชิงอาจจะแบบด้วยความกดดันเกมสุดท้ายหรือเกมที่ต้องตัดสินเนี่ยมันมีความกดดันมากๆนะใครที่ไปว่าเขาก็แบบใช่ก็แบบให้เผื่อใจไว้บ้างอะไรเงี้ย
กดดัน เพราะมัน ถึงแชมป์โลกเลยนะ รับแรงกดดันเยอะด้วยเล่นไม่ออกอะไรเงี้ยมันเป็นกันทุกคน
ใช่ผลเกมนั้นก็คือสุดท้ายก็ทีมไต้หวันก็ตีขึ้นมา 3-3 อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเกม 7 ซะหน่อยเกมตัดสินนะครับ
ครับ
คุณบอสก็มีเคยเล่น RoV บ่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมเป็น pro player มาก่อนใช่ป่ะ
ใช่ แต่ไม่ใช่ RoV
แต่ไม่ใช่ RoV แล้วตอนนี้
แต่สนุกนะดูแล้วสนุกมากเลย
แต่ก็วิเคราะห์ได้เพราะว่าคุณบอสก็คือเล่นมาเยอะเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูที่เกมตัดสินนะเกมสุดท้ายนะครับคุณบอสเกมที่ 7ในหน้า
ครับ เกมสุดลุ้นเลย
draft เนี่ยเราจะเห็น draft ทั้งสองฝั่งเลยอยากให้คุณบอสได้ช่วยแบบ
อ่า
วิเคราะห์หน่อยว่าเห็นอย่างเงี้ยแล้วเป็นยังไง
อืมได้ครับมาดูฝั่งที่ทารอนนะครับทีมไทยเราก่อนเลยว่า draft ตัวอะไรมาบ้างนะครับ
ทีมไทยนะครับ
คนแรกนะครับคุณโทนี่นะครับเลือกทาร่ามาก่อน แล้วก็เอเลสเลือกไฮยาเตะตัวเก่งของเขาเลย
ตัวนี้ตัวถนัดของเขาใช่ใช่
ส่วน iPod Pro นะครับเล่นลิลิน่านะครับเป็น mage โป๊กลาง
นี่นะ mage อ๋อเป็นสาย mage
ใช่ส่วนหมูพีนะครับเลือกลูบูมาที่ติดปากของเราเรียกปิโป้น่ะ
ลูบู ลิโป้ลูบูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแต่คนจะเรียกนะก็เนี้ยหลายๆคนก็สงสัยว่าทำไมถึงเรียกลูบูหรือลิโป้
อ่าลูบูใช่ อืม
มาป่าในเกมนี้นะครับ
อืมอาจจะเป็นทีเด็ดก็ได้นะ ส่วนคนสุดท้ายนะครับเป็น NTNZ นะครับเลือกล็อกซี่มาแล้วครับ
ล็อกซี่ก็เป็นตัวจับใช่ไหม
ใช่ครับวิ่งไวมากเลย
แล้ววิเคราะห์ของทีมม็อบหน่อยครับทีมม็อบเนี่ยผมดูคร่าวๆว่าเหมือนฮีโร่เขาดุดันมากเลยนะต้นเกมมีเอเลเตอร์จับเนี่ย
อืม ใช่
ช่วยวิเคราะห์หน่อยครับ
ก็ฮีโร่ของเขาเป็นแนวกดดันเลนค่อนข้างเก่งทุกเลนเลยนะครับ
อย่างฟอร์เรนใช่ไหมผมเห็นฟอร์เรน
ใช่อย่างฟอร์เรนแน่นอนอยู่แล้วที่ทุกคนต้องกลัวต้องแบนอะเวลาเล่น rank เล่นอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะเก่งในเลนมาก
ใช่แล้วเรื่อง
ส่วนบัตเตอร์ไฟ
อืม
ก็ฟาร์มไว
ฟาร์มไวไหลได้ด้วย
ใช่หลังจากที่ปรับ
อ่า
skill rework กันใหม่ก็เป็นตัวที่น่าเล่นป่าอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
โหดมากครับตัวอเลสเตอร์นะครับเป็นตัวจับที่คนเขาไม่ชอบมาก
ไม่ต้องสืบเลยคือจับตายว่างั้นจับระยะไกลด้วย
จับตายเลยจับปุ๊บตาย ส่วนครับเป็นนี่นะครับเป็น carry นะครับก็
carry โอ้โห late game นี่
รู้กันอยู่ว่า late game
ยิงแรงมากไส้แตกเลยประมาณนั้น
แตกแตกหนึ่งแตกสองเลยอะแต่เขาเลือกซักมาแปะเป็น Wonder Woman
อ๋ออันนี้คือทีเด็ดของเขาน่าจะทีเด็ดของเขาเป็น Wonder Woman roam ว่างั้น
ใช่ครับ ใช่ใช่การ draft แปลกๆแต่ว่าใช้ได้
ถ้าเห็นแวบแรกเนี่ยคิดว่าทีมไหนได้เปรียบ
อ่ะผมมองว่าเป็นทีมม็อบนะครับ
ทีมม็อบทีมไต้หวันใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าฮีโร่เขาเล่น เล่นดุดันมากและเล่นง่ายเหมือนจับให้บัตเตอร์ไฟเข้าหรืออะไรเข้า
เหมือนเราว่า ให้มันเกมมัน snowball ให้มันโถมไปเลยชนะทีเดียวแบบไม่มีพลิก
อืมใช่ ใช่แต่เราไม่น้อยหน้านะทารอนอ่ะ
เราเป็นเหมือนแบบว่าเป็นฮีโร่ยื้อมากกว่ายื้อ fight เล่นเล่นไปยัน
ใช่
late อ่ะ
อ่ะที่สังเกตจริงๆคือดูฮีโร่ทีมไทยเราหนีได้ทุกตัว
มี
เห็นไหม
โมลิตี้ที่แบบ
ใช่
หนีตัวเองได้แบบ
ดูแลตัวเองได้
ดูแลตัวเองได้หนีได้เข้า fight ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ถ้า late game แล้วทีมเราโหดกว่าเยอะอืม
โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่เกมตัดสินแล้วว่าในเกมมันจะเป็นอย่างที่คุณบอสเขาเล่าหรือเปล่านะ
อ่าครับ
ครับ
ครับก็ต้นเกมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ
ก็แต่ละคนก็ไปประจำเลนของตัวเองนะฮะ
แต่ที่สำคัญคือทีมไทยแพ้เลน
ถ้าผ่านไปสักช่วงหนึ่งเวลาหนึ่งเราเหมือนจะแพ้เลน
แพ้3เลน
ทั้ง3เลนเลยใช่ไหม
ป้อมเราแตกก่อนหมดเลย
แต่ผมเห็นสิ่งหนึ่งก็คือเงินมันไม่ค่อยฉีกเลย
ใช่
แพ้ป้อม
ไทยเก่งมากผมขอชมนี้คือได้ป้อมจริงเงินเราต้องเยอะกว่าใช่ไหม
ถูก
ต้องนำแต่ไทยหนีฟาร์มเก่งมาก จนทำให้เงินทรงๆตลอด
เงินคือไม่หนีกันมาก ถ้าเงินหนีมากๆก็รู้กันอยู่แล้วว่าเกม RoV เกม MOBA ทั่วไปก็จะแบบ snowball
ที่สำคัญคือทีมเขาก็ได้ Dark Slayer นะ
ได้ object ของเกมใช่ไหมเก็บไปหมดเลย เรียกว่าโมเมนตัมมันไปทางทีมไต้หวันทีมม็อบหมดเลย
เขา snowball แล้ว
แล้วจุด peak จุดอะไรที่แบบทีมไทยทำได้ดีอ่ะ
ทีมไทยที่ทำได้ดีเลยครับคือการช็อตยื้อเกมให้หมูพีตีป้อม
อ๋อช็อตสำคัญ
ใช่
ช็อตนี้เป็นไฮไลท์แบบไฮไลท์ของแมตช์นี้เลยนะฮะเป็นดราม่าด้วยนะฮะสังเกตได้ว่าหมูพี่อ่ะอยู่เลนบอลไถป้อมมาเรื่อยๆตีป้อมมาแล้วก็ ส่วนคนที่เหลือคนไทยอ่ะทีมไทยอยู่ที่เหลือก็จะอยู่ป่าของตัวเองแล้วทีนี้ทางม็อบเขาเห็นแล้วว่าอยู่กันไม่ครบเขาก็เลยโถมเข้ามาใช่
เขาในป้อมขวานะครับ
ใช่เขาก็โถมเข้ามาเพื่อจะเก็บทีมไทยให้หมดแล้วเขาคงคิดพลาดว่าหมูพีจะ warp กลับมาช่วยทีมซึ่งเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์ช็อตนี้กันดีกว่าช็อตที่แบบสุดยอดไปเลยพี่ให้คำนี้เลยไปเลย
โอ้เขาเล่นแบบรอบเลนนะแต่เหมือน NTC จะรู้นะครับกินแปลกๆแล้วมันหายไปไหน เนี่ยรู้ครับรู้
และมาตีบ้านแลกกันไปครับสิ่งก่อสร้างด้านใน
น่าจะปล่อยนะครับ
ใช่ครับปล่อยให้สุดครับ เอาและเซนครับมาอยู่ตรงนี้ครับเอเลสยิงใส่เซนไปก่อนครับและเซนครับต้องถอยครับจับได้ก็จริงครับและเก็บโทนี่ได้เอาครับแต่เอเลสยังฟรีอยู่ด้านหลังยังยิงอยู่ครับแต่ว่าเยคูเข้ามาครับแต่ว่า NTC กำลังจะแตกครับแต่ว่าด้านซ้ายมือครับหมูพีไปครับหมูพีไปใหญ่กลับครับใหญ่กลับครับไปครับตีครับหมูพีใหญ่กลับครับแล้วดูครับเอเลสครับรำสุดครับและทำเต็มที่ครับและใหญ่กลับครับไปครับไปครับหมูพีใหญ่กลับใหญ่กลับตีบ้าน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 หมูพีตีตีตีไปตีไปตีแท็กทารอนได้เป็นแชมป์ของเราเวลากับ2021ครับดีแท็กทารอน
เกมมันตีบ้านไงล่ะไอ้นม
บอกเลยนะฮะรอมา เรียกว่าโอ้โหตั้งแต่ปีไหนอ่ะ
โอ้โหผมว่าเราได้ใช้ในสิ่งที่เราจะใช้แล้วล่ะ
นี่ครับแล้วเราคุยกันมานานมาก
ตบมือให้กับแชมเปี้ยนของเรานะครับทีม d t แท Talon นะครับตัวแทนจากประเทศไทยที่ได้แชมป์ AWC 2021 นะครับหรือแชมป์โลกนั่นแหละ
โอ้โหสุดยอดนะครับ
ใช่ซึ่งคนไทยรอมานานแล้ว สุดยอดไปเลย
คือต้องชมผู้เล่นทุกคนเลยนะครับ
ใช่แล้ว
เขาทำตำแหน่งหน้าที่ได้ดีมากๆ
ใช่ทุกคนทำหน้าที่ได้ดีหมดไม่มีใครทำหน้าที่แบบผิดพลาดเลยการ call ที่ดีการตัดสินใจที่เด็ดขาดทำให้เราคว้าแชมป์ในเกมสุดท้ายมาได้
สุดยอดไปเลยครับ
จัดไปเลยครับผม
เฮ้ยพี่ตั้มทำอะไรอ่ะ ผมเห็นมาตั้งแต่เปิดรายการแล้วเนี่ย
พี่เล่นเกมนะ Rock X อยู่ครับผม
โอ้เกมนี้เกมดังเลยใช่ไหม
แน่นอนนาทีนี้ใครๆเขาก็เล่นกัน
โอเค
สตรีมเมอร์เล่นกันเยอะมากเลยผมเห็น
ใช่ใช่ใช่อันนี้ผมให้ดูหน่อยนะ Rock X นะคะ
ทำไมกดติ๊ดติ๊ด
นี่ซึ่งผมบอดไว้ทั้งวันเลยเพราะเกมมันบอดทั้งวันอยู่แล้ว
เกมมันต้องเปิดทั้งวันนะ
ใช่ใช่
โห drop การ์ดกี่ใบครับพี่
เฮ้ย2 ใบเมื่อ2 อาทิตย์ก่อน
ยอดครับเกมนี้ ค่อนข้าง drop ได้ดี เกมเหมาะสำหรับคนใจเย็น
ใช่ หัวร้อนมากบอกตรงมันตรงกันข้ามหมดเลยที่พูดมา
เป็นเกมเรื่อยๆครับ เครื่องยังร้อนอ่ะพี่คิดดูแล้วกัน
ใช่ใช่เครื่องมันร้อนมากเนี่ยผมก็เลยแบบเอาตัวเนี้ยFLYDIGI WASP WING 2 Pro เป็นพัดลมตัวระบายความร้อนล่าสุด
ผมก็ใช้
เอ้านี่น่าหายไปไหนตัวนึง
อยู่ที่ผม
อ๋อไม่บอกพี่เลยพี่ก็หาไปเถอะ
แอบ
ใช้ดีป่ะ
ดีมาก
พี่ก็
ผมไม่ร้อนไม่กระตุกด้วย
ใช่เพราะว่ามันลดอุณหภูมิได้ดีบอสใช้อะไรนะ iPhone ใช่ป่ะ
ใช่ iPhone ร้อนง่ายมาก
พี่สาย Android มันก็ลดได้ดีทั้งคู่ เนี่ยเวลาผม run bot ทิ้งไว้เนี่ยบ้านผมไม่มีคอมไง run bot ทิ้งไว้มันขึ้นถึง40 กว่าองศาเลยพี่ก็บอดไปทั้งวันละ ซึ่งเครื่องพี่อ่ะ Android มันวัดได้นะครับมันจะสไลด์มาจากข้างบนเดี๋ยวนะ
ของเครื่องพี่ใช่ไหม
ใช่ iPhone จะไม่มีใช่ป่ะ
ใช่ไม่มีครับวัดไม่ได้วัดจากมือเลยตอนนี้เครื่อง
เนี่ย ซึ่งผมจะโชว์ให้กล้องดูเนี่ยนะตอนนี้มันขึ้นไป 41 องศา ซึ่งร้อนมากเนี่ยผมจับอุ่นๆเลยแบบถ้าจับโดนตรงชิปเนี่ย CPU ของโทรศัพท์อยู่เนี่ยมันจะร้อนมาก
ร้อน
ซึ่งผมก็ใส่พัดลมไปตรงเนี้ย ทุกวันเลยแล้วก็บอดทิ้งไว้ เย็นเฉียบแล้วส่วนของบอสเนี่ยเอาไปใช้แล้วไม่บอกพี่เนี่ยพี่ก็หาไปเลยเนี่ยแล้วเป็นไงบ้าง
ผมนี่นะชอบมากผมบอดทั้งวันทั้งคืนเลย
iPhone เนี่ยร้อนป่ะถามจริง
ร้อนมาก
สาวก iPhone ร้อนใช่ไหมเล่นเกมอะไรก็ร้อนใช่ไหม
FPS ก็ตก
อ๋อถ้าร้อนแล้วตก
เยอะอย่างเงี้ยผมมองไม่เห็นแล้วเครื่องเริ่มค้าง
อ๋อมีหน้าเวลาลงดันกับพี่ได้เห็นแบบ
กระตุก
แบบบอสไม่ตอมวะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ๋อกระตุกกระตุกอ๋อต้องไปเอาพัดลมมาช่วยใช่ไหม
พอเสียบปุ๊บเหมือนได้เครื่องใหม่ ดีกว่า
ซึ่งราคาก็ไม่แพงแล้วมันแบบบอกเลยว่าเนี่ยแบบตัวเดียวแล้วจบมันก็เล่นได้ทุกเกมคือเอาไประบายความร้อนทุกเกมเลยซึ่งโทรศัพท์ร้อนมากๆเนี่ยมันไม่ดีหรอกเพราะว่ามันทำให้แบตเราเสื่อมด้วยแล้ว CPU เราเครื่องก็รันหนัก ใช่ใช่อันนี้จะเป็นการมาเล่าสู่กันฟังนะว่าเนี่ยอยู่บ้านไม่ค่อยทำอะไรเล่นเกมร้อนๆเนี่ยเอาตัวนี้ไประบายดีกว่ามันช่วยได้เยอะจริง
ๆเล่นในห้องพัดลมด้วยนะผม
ใช่ใช่บ้านใครไม่ยิ่งไม่มีแอร์ช่วยเนี่ยมันก็แบบมันควรสมควรจะมีเลยไม่งั้นโทรศัพท์เราพังแน่
โดนเพื่อนว่านะ
ใช่ใช่หรือบ้านใครมีแอร์หน่อยนะมันก็จะทำให้มันเย็นมากขึ้นอีก
ใช่
ใช่
เย็นมาก
ถ้าใครได้ลองใช้เนี่ยผมจะบอกเลยมันเย็นทั้ง body จริงๆนะมันแบบถ้าใส่ไปปุ๊บมันเย็นทั้ง body เลย
เหมือนเล่นในตู้เย็นป่ะพี่
เขารู้สึกประมาณนั้นเหมือนเราเอามือไปแตะตู้เย็นอ่ะมันเย็นระดับนั้นเลยนะมันเย็นถึงข้างในเลยนะใช่เพราะว่ามันมีแผงความเย็นตรงเนี้ย ซึ่งลมมันจะดูดเข้าไปแล้วมันก็ทำความเย็นตรงนี้เหมือนอารมณ์แบบหลักการเหมือนตู้เย็นอ่ะ
เปิดนานๆเป็นไอ้น้ำด้วย
ใช่ถ้าเราเปิดนานๆแล้วถ้าสภาพอากาศแถวนั้นมันชื้นเนี่ยมันจะกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งด้วยซ้ำ
ผมเคยเห็นอยู่ เย็นมาก
ซึ่งเย็นมากมันก็มีแอปของมันอีกแอปของ FLYDIGI ใครที่เคยซื้อแอปของ FLYDIGI ใช้ของ FLYDIGI เนี่ยแอปเดียวกันเลยก็เข้าไปแล้วก็เชื่อมต่อ
ปรับแต่งได้อะไรได้
ใช่เชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปก็ปรับแต่งไฟความแรงของพัดลมยิ่งแรงก็ยิ่งเลนไว้ใช่แล้วจุดเด่นเนี้ย
อุณหภูมิอะไรเงี้ย
อีกอันนึงคือถ้าพัดลมตลาดทั่วไปอ่ะไม่รู้คุณบอสเคยใช้ป่ะแต่พี่เคยใช้พัดลมมันจะแบบเสียงดัง
กึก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 
ไม่ขนาดนั้นแต่มันก็ดังแบบรบกวนเราได้แบบเวลาเปิดปุ๊บมันก็
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวเราไปลองกันเลยว่ามันลดกันจริงๆหรือเปล่าโดยใช้เครื่องพี่นี่แหละเครื่องพี่วัดอุณหภูมิได้
อืม จากอุณหภูมิเท่าไหร่
ตอนนี้43ให้ดูกันอีกครั้งนะ43นะครับผมโอเค
ความร้อนมาก
ไปดูกันเลย ไป อ่ะหลังจากที่ผมใส่แล้วก็ใช้งานประมาณนึงประมาณใช่เกือบ10
ระยะเวลาหนึ่ง
นาทีนะ มาดูกัน นี่
โห
อุณหภูมิจากเมื่อกี้เท่าไหร่40 กว่าใช่ไหมตอนนี้เหลือ29เนี่ยผมใส่เคสด้วยนะ
43 ไวมากอ่ะ
ผมใส่เคสด้วยนะถ้าถอดเคสมันจะเย็นกว่านี้อีกแต่ว่าเคสผมแบบมันบางมากมันไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ถ้าเคสหนาก็อาจจะแบบช้าหน่อยแต่ถ้าให้ดีเลยอ่ะแนะนำให้ถอดเคสหรือเคสบางๆเนี่ยเอาอยู่แน่นอนเนี่ยแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ผมลืมพูดไปตอนแรกนะฮะก็คือสายที่เขาให้มานะโคตรยาว
ยาวมาก
เมตรครึ่งนะครับก็แบบไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะต้องไปเล่นใกล้ปลั๊กหรืออะไรเนี่ยคุณเสียบปุ๊บคุณก็นอนเล่นได้เลยประมาณนี้นอนเล่นบนโซฟาสบายๆเลย
นี่นอนเล่นได้เลย ยาว เป็นไทซีด้วย
ใช่เป็น Type C ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีแอป FLYDIGI ซึ่งเราสามารถเข้าไปปรับแต่งได้
แต่งสีแต่งไฟอะไรได้
ใช่ใช่คือเราต้องเชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะคือเราเชื่อมต่อพัดลมแค่นี้แหละแล้ว run แอปเดี๋ยวมันก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เองเลยประมาณนี้
อยากถามจริงๆตั้มตัวเนี้ยเท่าไหร่
ไม่แพงนะ990เอง เรามีประกันให้ทั้ง6เดือนนะเราเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกเจ้าเดียวเลยที่เราเข้ามาขายทีนี้เราก็จะเป็นศูนย์ไทยเคลมไวส่งไวแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับ
ใช่ใช่ ราคาไม่แพงนะ990จบเลยใช้งานไม่ได้พังง่ายๆนะพัสดุเขาทำอย่างดีเลยพัดลมเขาทำแบบ
จบเลย
เหมือนพัดลมคอมอ่ะเปิดคอมทั้งวันทั้งเดือนอย่างเงี้ยก็ยังไม่เป็นไร
สวยนะ ดู gaming มาก
ใช่ใช่แล้วก็ไฟ gaming สวยๆ RGB เนาะ ประมาณนั้นจบไปแล้วครับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากพวกเราก็มาส่วนใหญ่มานั่งคุยกันดีกว่าในยุคของโควิดซึ่งทุกคนต้องเก็บตัวอยู่บ้านเนาะ
ครับ ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับ
ใช่ใช่ก็คือไม่ไปไหนถ้าไม่จำเป็นนะก็ช่วงนี้โควิด
ล้างมือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆด้วย
ใช่ใช่หยุดเชื้อเพื่อชาติก็ทำตามที่รัฐบาลตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเขาบอกนะ
ครับ โอ้ยครับ
<laughs> ก็ประมาณนั้นสำหรับ EP เนี้ยเราก็ลากันไปก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อการติดตามด้วยนะครับของช่องเรานะครับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ